สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จัดการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ที่ห้องประชุมมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายไพวงศ์ ชำนินาวากุล ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เป็นประธานในการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เข้าร่วมการประชุม โดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ประธานและคณะกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ได้ยืนสงบนิ่ง ถวายความอาลัย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชาชนนีพันปีหลวง เป็นเวลาหนึ่งนาทีจากนั้นเข้าสู่ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ระเบียบวาระที่ สาม เรื่องรับรองฐานะทางการเงิน เรื่องแจ้งเพื่อทราบกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเรื่องเพื่อพิจารณาการจัดงานเทศกาลประจำปี วันเกิดหลวงปู่ใต้ฮงโจซือกง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด และการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
สาธารณกุศลค่ะมาเรามอบให้กับผู้ยากไร้ที่เดินทางมาขอยังมูลนิธินะคะห้าสิบรายด้วยกันค่ะ คณะที่ปรึกษาท่านรองประธานคณะกรรมการทุกท่านทั้งหนึ่งร้อยหนึ่งท่านหนาผ้าห่มค่ะเพียงผืนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ขออภัยค่ะสองร้อยบาท
สมัยที่แปดนะครับ รุ่นที่รุ่นที่แปดสมัยที่ยี่สิบห้า
ท่านประธานคะพอดีว่าทางคณะกรรมการอยากทราบว่าทางท่านผู้ใหญ่
สามสองหนึ่งเชิญครับ
ครับ กราบสวัสดีสาธุชนทุกท่านนะครับผมนายไพวงศ์ชำนินาวากุล ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ รุ่นที่แปดสมัยที่ยี่สิบห้านะครับ วันนี้เรามีการประชุมใหญ่นะครับ ของมูลนิธิ เพื่อจะจัดงานวันเกิดอากงในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขอเรียนเชิญท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับมาร่วมกันสักการะวันเกิดองค์หลวงปู่ไต้ฮงกง พวกเรามันพวกเราเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ปลายปีนี้เราจะมีจัดผ้าห่มภัยหนาวนะครับผืนละสองร้อยบาทเพื่อจะไปแจกให้กับถิ่นทุรกันดารที่มีภัยหนาวอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านท่านสาธุสาธุชนทุกท่านนะครับก็มาร่วมงานในครั้งนี้พร้อมเพรียงกันนะครับมาพบปะสังสรรค์มาคุย แล้วก็เรามาสักการะอากงพร้อมกันแล้วก็มีอาหารเลี้ยงตลอดสามวันนะครับตั้งแต่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ